มาร่วมฉลองกับแบบเต็มมากใช่ค่ะก็แอนทำงานที่เอปูเรียมเอ็มคอร์เทียแล้วก็ทางดมอคกรุสยามพลากรมาตลอดหลายปีแล้วแล้วก็เป็นเจิดสไตล์เลอร์ด้วยค่ะก็เลยได้ได้ได้ไดคุ้นเคยกับที่นี่หน่อยอวันนี้น่าจะต้องมีโชว์เพราะพี่ติง๊ง<อ>บอกว่าเดี๋ยวจะชวนคุณแอนทองไปเดินด<ช>้วยกันใช่ค่ะเ<อ>พราะเราเป็นเลเจนด์เราต้องมา้วยกัน ต้องาแาสูงกว่านี้ไม่มีแล้วก็เนี่ยสูงวักว่านี้ไม่มีแล้วมดีแตจากพวกพี่แหละช่วงวันนี้งานจัดเต็มมากก็แต่งตามธีมของขององานเลยค่ะ,ะก็วันนี้มากันแบบธีมแบบรีเจนแบบว่าเป็นตำนานความยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วงานก็เปิดใหญ่มากค่ะค่ะเป็นการรวมตัวกันที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ นปกติเป็นลูกค้าอยู่แล้วใช่ใช่ค่ะแล้วกโ็โดยปกติแล้วว่าทางาเดี๋ยวมอกรุปเขาก็จะมีการแบบจัดแพ็กเกจหรือการทําให้คนแบบมาช็อปได้อย่างง่ายดายดี๋ยวการเนื่อจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นการสะสมพอ,อยต์เอ็มกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเขาพยายามแบบพัฒนาทุกปีแล้วปีนี้เขาก็มาเอฟก,ก,กันก็ เป็นเรื่องเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะเรื่องราวดีของตาวนักช้อปอย่างเราด้วยค่ะก็มันมันก็ดีสําหรับเราเพราะว่าได้พอยต์ได้แต้มเยอะแล้วเราก็เบิร์นพอยต์ได้แล้วเราก็สามารถแบบถ้าเกิดดูในเรื่องของโปรโมชั่นของเขาเราจะรู้ว่าแบบถ้าเราตามต่อเนื่องนะคะเราจะรู้มันได้ประโยชน์สาหรับคนช้อปปิ้งอย่างเราค่ะคุณพี่แอนเหมือนจะอินเรื่องกันเรื่องนี้นะคะใช่ค่ะอเหมือนจะอินไปนะคะเรื่องนี้อินค่ะเพราะแอนแอนนับพอยต์เก่งมากว่าที่แอนยืนกับพนักงานเนี่ยแอนจะคิดได้เร็วกว่าด้วยค่ะเพราะว่าเราเราเป็นพิธีกร ไซเลอ,อร์ไงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบต้องท่องโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาเลยก็ค่อนข้างที่จะแบบรู้สิทธิ์ของตัวเองมากกว่าคนอื่นแบบเร็วไม่ใช่มากกว่าคนอื่นแบบได้วดเร็วกว่าค่ะยยจะฝาบงานชิญชวนสนนะคะค่ะก็นะคะสิ้นปีแล้วช่วงเฟสติฟนะคะช่วงเทศกาลก็ใครที่อยากจะมาชอปปิ้งหาของขวัญหรือหาของเข้าบ้านาอะไรเงี้ยนะคะก็ลองดูค่ะช็อปมันแน่ๆค่ะเพื่อนตอนนี้เห็นรู้ว่าเห็นไปดูละครเวทีมาด้วย อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะพี่อบอกว่าอยากจะเล่นละครเวทีอ,อ,อยากเล่นค่ะแต่ว่าก็ต้องต้องต้องดูว่ามีจังหวะไหมออได้ได้เจอพี่บอยอยังคะตั้งแต่นักข่าวสัมภาษณ์วันนั้นก็ยังไม่ได้เจอไม่ได้เจอเขายังไม่ได้มีติดต่ออะไรมาหลังบา้านยัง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 ไม่มีมันคงไม่ได้ง่ายขน,นาดนั้นนะคะเพราะว่า ทางทางพี่บอยเขาก็นานๆมีแบบพิมครีมสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ<ม>อแอนเป็นคนที่ชอบดูละครเวทีอยู่แล้วก็เป็นลูกค้าเขานะคะก็ไปดูในฐานะลูกค้าเลยก็ค,คือส,สนุกเมื่อวันก็เลยไปให้กําลังใจไอคานิสค่ะเพราะเขาเล่นละครโลกหุ่นลออเธอให้แอนด้วยให้ช่องสามด้วยค่ะเขาได้ไปดูหั<อ>ดเดคทกับไ,ไอแล้วมันยิ่งกระตุนน้นคะีอยคือมันกระตุ้นแอนมาตั้งนานแล้วค่ะ ตนมาตลอดอยู่แล้วค่ะค่ะเราก็ไปยืนดูว่าเออเออน่าสนุกดีเนอะแล้วก็มันก็ไม่ยาวมากด้วยมันแค่แบบชั่วโมง40่สนาทีแป๊บเดียวเราก็เสร็จละก็อมยิ้มกลับบ้านเพราะเรื่องเขาน่ารักค่ะค่ะเริ่มเห็นภาพตัวเองแบบอยู่บนนั้นแล้วไหมคะไม่ไม่เยอะยังไม่กล้าคิดยังไม่กล้าคิดเออค่ะค่ะเห็นว่าไปกันหลายคนด้วยใช่ค่ะก็มีพี่เจมสี่คุณเอน้องโฟมค่ะก็ไปเป็นสี่คนจะให้กำลังใจไอค่ะ แต่เราสองวันนี้ถือว่าเป็นแบบลูกหลักคนใหม่แล้วหรือยังคะลูกสะพยลูกสะพายเพรว่าเราเราพิมพว่าลูกสะพายทุกคนกรี๊ดเลยพี่แเหรอใช่แอนพูดตอนไหนนะเนี่ยในสร่อรี่อ๋อในสต่อรี่เออใชเร็แเรื่ะพเพ่อเราอเรียกเขาเรื่องในเรื่รู้สึกนงร้าองคนก็งเรียกกันมาตลอดนเคะ่อเรียกกันเาตลอดอะไร่อยเรื่องเนเร่องเวลาพิมพ์ก็่าพิมเ่งื่องเรอ่ององเ่อง้ค่งงงเอือ เออเออไม่ได้ถามเขาควาุญาตจักไม่รู้ว่าเราไปเรียกก่อนแล้วว่าเออมัดเขาได้นะเราแบบถูกมัดแล้วอะไรเงี้ยค่ะมอะแล้วเขาบอกว่าถ้าถ้าถ้าเป็นแบบลูกบ้านพี่แอนคือยังไงเขาแบบได้แต่งกันเนี่ยได้ดองกันได้ดองแน่นอนได้จองกันแน่นอนค่ะเออก็คู่คู่ที่แอนรู้จักก็มักจะไม่ค่อยพลาดนะคะแต่แต่ว่าพี่แอนคือเชียร์คนนี้ก็ตั้งแต่ต้นเลยที่ที่ได้เจอเหมาะสมเหมาะสมอย่างคู่นี้เล้วมี่สิ อะไรนะคะผู้นี้คขาี่นมตอนนี้โหเขาตอบเองดีาเขาค่อนข้างไม่เหมือนผู้หมากทิมเขาก็จะมีมีพื้นที่อย่างเขาหมักคิมมันแบบซ่าๆอะไรพวกะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็จะกล้ากล้าแซวแต่ของพี่เจมเขาก็จะให้เขาตอบเองดีกว่าอย่างแตงโมทิมอย่างว่าแอนเขีนสุดหรือเปล่าน่ารักน่ารักมากอะน่ารักมากก็ดีเลยอะค่ะเพราะอย่างที่บอกก็เชียร์ค่ะแอก็เชียร์ะถ้าเขาแบบ แบบจบลงเอยอะไรเงี้ยมันจะมันจะดีมากนะคะแต่ถ้าผู้ชายคนนี้สลัดโสดไปอีกคนนี้คือไม่เหลือใครในวงการแล้วตอใหม่ก่อนนะเดชไหมนาเดทอย่าพึ่งนี่ไปได้ไหมนะเดทไปก่อนจะได้อะไปก่อนอันตรีหรือเออไม่รู้ใครก่อนหลังแต่ว่าก็ใจหายนะแบบเขาเราเจอเขาตอนในวัยสิบแปดตอนนี้เขาก็แต่งงานมีครอบครัวกันไปแล้วค่ะเป็นอย่างนี้อย่างคุณโทมี่เขาก็สวยอะไรเงี้ยพอจะมีโอกาสแบบว่า เอามาเล่นในแอนทอนโปรดักชั่นใช่ไหมคะแต่ดูว่าทรายจะเล่นแข่งนะโฟมไม่น่าจะว่าจะเล่นได้ได้เป็นเพื่อนพระเอกอะไรอย่เงี้ยริดนึงใช่งแต่เขาชอบสวยค่ะเขาสวยน้องแต่ว่าอาจจะไม่มีแววทางด้านการแสดงไม่รู้เหมือนกันเลยก็แบบชอบแซวนางไงว่าแบบเฮ้ยแบบเขาก็แบบดูเหมือนกับแม่เอาหนูไปเล่นเป็นตัวประกอบได้รู้เห็นไหมล่ะแด่เขจีบแล้วยังไงดีคะเราก็แบบอย่าเลยอะไรเงี้ย กแม่ปิดปิดรูการ์ดก่อนต้องต้องพิสูจน์ตัวเองนิดนึงเป็นลูกสะใภ้ที่เอ็มด้วจริงจรแต่ว่าเจมส์อก็พยายามขามาให้พี่แอนจะนําเป็นแอนรู้จักแต่แรกลคือเขาก็ปกตินะคะเหมือนแบบโดยบังเอิญมากกว่าเพราะเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเหมือนว่าเขาเจอกันบ่อยแล้วเราบางทีเราเจอเจมก็จะเป็นจังหวะได้เจอกันในแบบนี้ค่ะก็ก็เลยก็เลยได้รู้จักน้องแบบรวดเร็วและใกล้ชิดค่ะแม่แต่ว่า กันชิบแต่แล้วตอนนี้คือแต่งงานกันเปหมดค่ะจบแม่ค่ะเนี่ยลูกๆแต่งกันหมดเลยฝ่ายพี่เป็นตำนานเลยค่ะฝ่ายพี่ไปก่อนมีไหมคะไข่แซวบ้างไหมคะไม่มีใครแซวแล้วค่ะเขาเลิกขามกันแล้วไม่มีใครกล้างใชไม่มีใครกล้าแซวไม่มีใครเขาล่อยปล่อยผ่านกันแล้วค่ะถัดหลังจะมีจะมีละครมีอะไรที่คุณลูกมาอีกไหมคะของเจมที่เล่นกับแอนอยู่ก็เริ่มโลกหมุนรอบเธอกับไอคานี้แล้วก็โบวิลดานะคะแล้วก็ ละครที่ต่อไปก็มีพี่ต่อกับพี่ยา่าพี่ที่เล่นอยู่กับแอนค่ะก็ก็คู่นี้ก็ก็รุนอ,อยู่นี่จะเป็นลูกชายคนใหม่ใช่ไหคะต,ต่อนน่นนานนรักมากมคือเป็นเด็กแบบตั้งใจทํางานแบบสุดๆๆเนะี่ยจนแอนแบบที่เกียดไม่ได้เลยเพราะกลัวตอบคาถามเขาไม่ได้ <c oughs> เพราะว่าเขาจะเป็นคนทําการบ้านแบบทุกเม็ดค่ะก็ <c oughs> ะดีใจที่แบบ <c oughs> เห็นนักแสดงที่มีแชชั่นทางการแสดง บอกว่าพี่แอนใจดีแบบไม่ตรงโขกที right. ่คนอื yeah ่นรีวิวเลยเขาตั้งใจไงเราไม่ต้องไปอะไรเลยไงเขาตั้งใจมากอะไรเงี้ยหรือโดยปกติจะแบบว่าเราเราลุชชี่สาวพี่แอนก็จะบอกว่าคุ้นแม่ไม่บอกบอกว่ายังหมาดแรกๆก็คุ้นบอยอยู่ไปสนิทเขาก็จะมีแบบว่าเกเรบ้างหมายถึงว่าให้กินก็ให้ไม่ให้กินขนมก็กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อเขาจะค่อนข้างแบบเป๊ะๆไงก็เลยก็เลยคุยกันง่ายหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าต่อนี้ดุน้อยสุดแล้วเราไม่าคยดุเขาเลยไม่กล้าดุเขาเไม่ต้จังหวะเขาคือเขาเป็นน้องใหม่ที่มาเล่นมาทํางานใ่ช่อง3ด้วยแล้วก็จับจังหวะเขาอยู่ว่าเขาจะแบบไหนอย่างนี้ขึ้นแท่นรักไหมแอนรักเด็กทุกคนมีความตั้งใจในการทำอั้งใช่แอนชอบเด็กที่มีความมุ่งมั่นทมตั้งใจในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ ต้องรอดูปีใช่ไหมคะเนก็รอ,อดูนะคะที่สองี่ามก็เป็นเคมีใหมะะ่ๆหมค่ะโอเคคขอบคุณค่ะ